สวัสดีครับครูบิ๊กนะครับจาก ABIC Center ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำคอร์สสุดท้ายสำหรับน้องป .6 สอบเข้าม .1 กันก็คือคอร์สนะมิดไมล์เป็นคอร์สโค้งสุดท้ายที่เตรียมความพร้อมให้กับน้องๆนะป .6 นะจะได้ไปพร้อมสำหรับการสอบในวันสอบเข้าม .1 จริงๆ คอร์สนี้จะเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง 1 คือจะเอาข้อสอบเก่าปีเก่าๆมาให้ดูกันเลยมาทบทวนกันว่านะข้อสอบออกอะไรไปบ้างนะทวนเนื้อหาที่ควรจะรู้ก่อนเข้าห้องสอบทั้งหมด รวมถึงเก็งข้อสอบด้วยว่าอะไรน่าจะออกนะเราก็จะมีข้อสอบตั้งแต่ปีเก่าปีใหม่นะมารวมนะอยู่ตรงนี้แล้วก็วิเคราะห์กัน โดยใช้เวลาที่น้อยที่สุดเพราะมันชื่อว่าคอร์สโค้งสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นต้องกินเวลาไม่เยอะเหมาะกับน้องๆสำหรับที่จะนะปัดฝุ่นเตรียมความพร้อมที่จะไปสอบเข้าม.1 จริงๆ สำหรับน้องป .6 ที่จะลงคอร์สนี้ครูบิ๊กแนะนำว่าควรมีพื้นฐานมาแล้ว เพราะว่ากำลังจะไปสอบเข้าม.1 จึงไม่ใช่คอร์สพื้นฐานไม่ใช่คอร์สเนื้อหา แต่ถือเป็นคอร์สปัดฝุ่นนะน้องๆก็มีความรู้มาก่อนอาจจะลืมบ้างอาจจะเลือนบ้างแต่เรามาปัดฝุ่นเช็ดขัดถูให้เงา พร้อมนะส่งประกวดพร้อมลงสนามแข่งนั่นเอง นะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจให้น้องๆลองนะเรียนคอร์สมิดไมล์นี้สามารถทดลองเรียนได้บนนะ We by the Brain นะเว็บไซต์ หรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะที่เคาน์เตอร์ We by the Brain ทุกสาขา